หนึ่ง สอง รูปนะครับ ครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ขอบคุณ สอง โอเคครับเชิญเลยครับ
การทดสอบแล้วนะครับว่าถ้าเกิด ในกลุ่มผู้ป่วยที่มา เข้ามาในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ได้สัมผัสกับบุคลากร นะครับถ้าบุคลากรเนี่ยได้ใส่หน้ากากอย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็มีเฟสชิลด์ตัวนี้นะครับ ในขณะที่ผู้ป่วยหรือคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยใส่หน้ากากร่วมด้วย นะครับจะถือว่าเป็นความเสี่ยงต่ำ นะครับซึ่งอย่างเงี้ยจะทำให้บุคลากรสามารถทำงานต่อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้ใส่หน้ากากมา เราใส่ตัวนี้ กับใส่หน้ากากแมสธรรมดาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงปานกลางก็ต้องกักตัว ดังนั้นก็ยังถือว่าการที่มีหน้ากากเฟสชิลด์เนี่ย มีประโยชน์นะครับผมเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ที่จะไปบริจาคให้แก่โรงพยาบาลอื่นๆหรือรพสตหรือว่าหน่วยงานราชการก็ถือว่าเป็นประโยชน์มหาศาลนะครับแก่หน่วยงานทั้งนั้นเลยนะครับก็ขอเชิญท่านผู้มีจิตกุศลทั้งหลายนะครับถ้ามีโอกาสได้บริจาคนะครับ ก็สำหรับหน่วยงานที่ให้บริการประชาชนทั้งหลายเนี่ยยังมีความจำเป็นต้องใช้อยู่ นะครับก็ขอขอบคุณแทนหน่วยงานนั้นๆด้วยแล้วกันขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ผอ.ครับจะเป็น กำนันยา
บริจาคให้ได้เนี่ย ก็มีประโยชน์ครับนะครับก็ทางโรงพยาบาลก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
คือว่า ที่โรงพยาบาล
อันนี้
ถ้าทราบ โควิด
ยอม
มันจะไม่ต้อง
ครับ ครับ
ก็พยายามสัมผัส หลายๆคนที่ร่วมกัน ก็น่าจะ ช่วยเหลือ บุคลากรการแพทย์ เบื้องต้น
แล้วหลังจากนี้เห็นได้ข่าวว่าจะไปมอบที่สมุทรสาครอีกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยววันนี้ไปที่โรงพยาบาล อะไรราชภัฏ
ครับ
แล้วก็โรงพยาบาลอะไร โรงพยาบาล พุทธมณฑล
อืม
ก็ตามสน
สน
ต่างๆในเขตพุทธมณฑล
สามสน
ศาลาแดง
ศาลาแดงธรรมศาลาแล้วก็
พุทธมณฑล
เมื่อวานไปนั่งกินข้าว เมียก็มาพี่เมียก็มา
มือถือเสร็จอย่าเพิ่งลุกนะครับ
ไปหมดแล้ว ขาแดง ไปแล้วโอ้โหนั่งขึ้นแล้วขึ้นแล้ว